AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรายังไม่คุยกันเรื่องผักสลัดนะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพบ้างเนาะ ก็อย่างที่บอกครับว่า หลักๆ แล้วผมเป็นโปรแกรมเมอร์ แล้วผมก็ตอนอยู่กรุงเทพอะครับ ผมก็เปิดสอนถ่ายภาพอะไรต่างๆ แล้วทีนี้พอผมกลับมาอยู่ต่างจังหวัด ผมก็อยากจะถ่ายทอดความรู้ต่างๆ ลงใน YouTube อะครับ เกี่ยวกับการจัดองค์ประกอบภาพแล้วกันนะครับ เมื่อก่อนผมมีเว็บไซต์อยู่คือ photonovit.com ก็คือพวกมือใหม่หัดถ่าย ก็คือสอนเกี่ยวกับการถ่ายภาพต่างๆ ของมือใหม่ต่างๆ ว่าการถ่ายภาพมันมีความน่าสนใจอะไรยังไงแบบนั้นนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการจัดองค์ประกอบภาพ แล้วก็การครอปภาพนะครับ ว่ามันมีผลยังไงกับภาพถ่าย คือการถ่ายภาพอะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู การถ่ายภาพอะครับ ถ้าเราไม่คิดอะไรเลย เราเอาสินค้ามาวาง สมมุติว่าผมขายไก่ย่าง มีเอาสินค้ามาวางแล้วก็ถ่าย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  มันก็จะได้แค่นี้ครับ มันก็ไม่ได้ดึงดูดความน่าสนใจ แต่จริงๆแล้วอะการถ่ายภาพอาหารน่ะ ถ้าถ่ายแบบชัด ชัดลึกหรือชัดทั้งภาพอย่างเงี้ยครับ ความน่าสนใจมันจะถูก ดึงดูดไปในส่วนอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยครับ จัดองค์ประกอบไม่สวยมันก็จะสายตาเราก็อาจจะมองไปที่ ใบกล้วยด้วยใบตอง แล้วก็มามองที่ตะกร้าตรงนี้ด้วยอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ถ้าเรา จัดองค์ประกอบใหม่ปุ๊บเห็นไหมครับ ว่าเราก็ถ่ายชัดตื้นก็คือเอา f น้อยๆอะครับ เพื่อโฟกัสที่ไก่ย่างของเรา แล้วก็ มีใบตองเป็นฉากหลังว่าปูด้วยใบตองอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นออกแนวธรรมชาติธรรมชาติหน่อย มันก็จะทำให้ภาพเราอะสินค้าเราเด่นขึ้น เพราะว่าเราโฟกัสอยู่ที่ตัวสินค้า แล้วไม่มีสิ่งอื่นๆมารบกวนประมาณนี้ครับในการจัดองค์ประกอบ เพราะฉะนั้น บางทีถ้าเราพลิกมาด้านนี้ถ่ายอย่างเงี้ยครับ มันก็อาจจะได้อีกอารมณ์หนึ่งแต่ภาพนี้ผมว่ายังไม่ลงตัวสู้ภาพนี้ไม่ได้ ในความคิดผมนะ อย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่จัดองค์ประกอบอะไรเลย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการถ่ายภาพอ่ะมันถึงบอกว่ามันมีทั้งศิลปะ แล้วก็มีศาสตร์มีศิลป์อยู่ในนั้น เราก็ต้องฝึกเรียนรู้เรื่องการจัดองค์ประกอบภาพด้วยว่ามันมีส่วนสำคัญยังไงกับภาพถ่าย โอเค ทีนี้เรามาดู ในกันในส่วนของภาพนี้ เห็นไหมครับ ภาพนี้ว่า เรา ถ่ายมาอย่างเงี้ย มันลงตัวเพราะว่า มันมีเส้นนำสายตา มีเส้นจากนี้นำมานี้ให้เข้าจุดตัด9ช่องคำว่าจุดตัด9ช่องคือยังไงก็คือแบ่งภาพเป็น9ช่องอะครับ มีเส้นนี้1ช่อง เส้นแนวนอนอีก2ช่อง แนวตั้งอีก2ช่องอย่างเงี้ยครับ มันก็กลายเป็น9ช่อง แล้วก็สายตาคนเราอะครับ มันจะถูก ไอ้พวกนำสายตาต่างๆ มาให้เราโฟกัส เพราะฉะนั้นเวลาเรามองภาพนี้ภาพแรกปุ๊บ เราก็คือจะมองตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นจุดตัดพอดีที่เส้นนำสายตานำเรามา แล้วก็แท่งไก่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชิ้นไก่อะครับ มันวางแนวเฉียงอย่างเงี้ยครับ มันก็เลย แล้วก็มาโฟกัสชัดตื้นตรงนี้ ตัวอื่นก็จะเป็น จะเป็นฉากเป็นฉากหน้าเป็น foreground ไปแล้วก็เป็นฉากหน้าไปอย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้ตัวแบบเราเด่นขึ้น เห็นชัดๆเลยว่าสีของไก่ดูน่ากินมากๆอะไรประมาณอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดองค์ประกอบสวยๆเราก็สามารถใส่ข้อความลงไปในนี้ได้ เปิดพื้นที่ว่างซ้ายขวาตรงนี้เพื่อจะเอาข้อความมาใส่อะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ก็คือการจัดองค์ประกอบภาพว่ามันมีผลยังไงกับภาพถ่ายถ้าเราจัดองค์ประกอบไม่ดีมันก็จะรกไปหมด ประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นภาพนี้ก็คือเราสามารถใส่ข้อความเข้าไปในนี้ได้ตกแต่งข้อความเปิดพื้นที่ว่างด้านบนเพื่อให้เอาข้อความมาใส่เพื่อให้ภาพมันลงตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่ก็คือการจัดองค์ประกอบภาพว่ามันมีส่วนยังไงสำคัญกับภาพถ่ายทีนี้เรามาคุยกันในเรื่องของการครอปภาพบ้าง ครอปภาพ ทำไมมันถึงจำเป็นในการถ่ายภาพ คือ ทำไมเราถึงต้องครอปภาพก่อนอันดับแรกที่ถามก็คือ1ถ้าสมมุติเราเป็นกล้องคอมแพคกล้องอะไรก็แล้วแต่ที่มันซูมได้ไม่เยอะ เวลาเราถ่ายมาอย่างเงี้ยครับมันซูมได้ไม่เยอะเราก็เลยได้ภาพแบบนี้มาแต่ถามว่าภาพนี้มันสวยไหมมันก็สวยอะครับแต่มันจะรกไปหมด สายตามันดึงดูดให้เรามองทั้งด้านบนด้านนี้ทั้งที่เราไม่ได้โฟกัสว่ามันจะต้องตรงนี้แต่เผอิญว่าเราซูมได้ไม่หมดอย่างเงี้ยครับซูมได้ซูมกล้องเราซูมไม่ได้แต่จริงอะเราพระเอกของเราก็คือคนหาปลาตรงนี้ แล้วก็คลื่นน้ำอย่างเงี้ยครับ เพราะนั้นถ้าเราอยากจะโฟกัสให้ภาพเราอะมีความน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นเราก็ต้อง crop ภาพคำว่า crop ภาพคือยังไงก็คือ เราเปิดภาพใหญ่มาใช่ไหมครับแล้วเราก็มา crop โดยการ crop ภาพของเราอะครับเราก็พยายามจัดองค์ประกอบภาพด้วยว่าให้เอาภาพคนเนี่ยอยู่ที่จุดตัด9ช่อง เพราะนั้นถ้าเราจินตนาการว่าตรงนี้มี1เส้นตรงนี้มีอีก1เส้นอันนี้ด้านบนอีก2เส้นอย่างเงี้ยครับคนจะเข้าจุดตัดพอดี ถ้าถามว่าแล้ว crop ขนาดนี้ได้ไหม มันก็ได้ครับแต่มันก็จะมีไอ้ตรงนี้รกๆมากวนสายตาเรา ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับหรือเราจะเปิดอย่างนี้ก็ได้เราจะ crop แบบนี้ก็ได้ เพื่อเปิดพื้นที่ด้านล่างให้เยอะๆแล้วก็พื้นที่ด้านบนให้น้อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีเส้นนำสายตามาเห็นไหมครับ เส้นนำสายตาเปิดพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น ดูแล้วมันน่าจะ balance สวยด้วยอย่างเงี้ยถ้าเราโอเคกับการ crop ภาพตรงตำแหน่งนี้แล้วอย่างเงี้ยครับ เราก็ Copy มันมา เห็นไหมครับว่า2ภาพนี้อารมณ์แตกต่างกันมากเลย ภาพแรก มันดูความน่าสนใจอ่ะมันเยอะแยะไปหมดมันยังไม่ชัดเจนว่าเราจะนำเสนออะไรเพราะมัน มีอะไรอื่นๆ เข้ามาเพิ่มให้เราแต่ถ้าเราโฟกัสอย่างนี้ครับเราก็จะเห็นชัดเลยว่า เราเส้นนำสายตาต่างๆมันจะนำไปหาคนหาปลาคนนี้แล้วก็คลื่นน้ำต่างๆว่าเกิดจากอะไรประมาณนี้ครับทีนี้ พอเราได้แล้วใช่ไหมครับ พอเราได้แล้วทีนี้เราก็ มาจัดองค์ประกอบภาพ ให้มันดูน่าสนใจ อันดับต่อมาก็คือ1เราพอเราได้ภาพแล้วใช่ไหมครับเราก็มาดูว่า สี เราสำเนาภาพไปก่อน อยากให้สีฟ้าโดดเด่นมากขึ้นเพราะนั้นเราก็ไปดูเรื่องเลเวลก่อนเลเวลก็คือปรับขีดตรงนี้ ให้มันมาอยู่ตรงกลางพอดีประมาณนี้ครับความเข้ม ต่อมาอันดับที่2เราก็มาปรับ เขาเรียกว่าอะไรนะ Contrast Hue Saturation ความเข้มอะครับ เราอยากให้สีฟ้าเข้มกว่านี้เราก็ปรับเลยเห็นไหมครับ เราก็ได้สีฟ้าที่เข้มขึ้น เมื่อเทียบกันจะสังเกตเห็นว่าฟ้าเข้มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง สีมันจะสดขึ้นนะครับเราก็ปรับ ก็ดูมีความน่าสนใจมากขึ้นทีนี้เราก็ไปปรับเรื่องของ คอนทราสต์ ให้มันสว่างขึ้นอีกนิดแล้วก็คอนทราสต์เข้มๆ เพื่อให้สีมัน โดดกันนิดนึง เห็นไหมครับ ภาพก็จะน่าสนใจมากขึ้น เนี่ยครับว่าทำไมถึง การถ่ายภาพ ทำไมเราถึงต้องครอปภาพด้วยเพราะว่าหนึ่งเรา อยากจะทำให้ภาพอ่ะมัน จากที่กล้องเราอ่ะซูมไม่ได้เราได้แค่นี้แต่เราก็ครอปภาพมาได้ประมาณนี้แล้วก็ข้อดีของมันก็คือ มันยังเป็นที่428ก็คือมี8ล้านพิกเซลอย่างเงี้ยครับจากเดิมที่ถ่ายอยู่ที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวนะครับ จากเดิมที่ถ่ายอยู่ที่6 4 24 24 ล้านอย่างเงี้ยครับ ใช่ไหมใช่24 ล้าน 6,000 คูณ 4,000 24 ล้าน 24 ล้านพิกเซล 24 ล้านพิกเซล เหลืออยู่ 428 8 ล้านพิกเซล อย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันก็พอที่จะไปใช้ในเว็บไซต์ในอะไร หรือเอาไปปริ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีความ เห็นภาพชัดมากขึ้น เห็นไหมครับ มันก็จะมีริ้วคลื่น แล้วทีนี้เราอยากจะปรับความคมชัดนิดนึง เราก็มาที่ Sharpen Unsharp Mask สัก 0.5 Image Filter Sharpen 0.5 มันเข้ม มันนั่นเกินไป 0.3 โอเค เนี่ยครับ เราก็จะได้ภาพ ทีนี้เราจะมาดู เราก็สามารถได้ภาพที่จะไปลงในอินเทอร์เน็ตละ ว่าเราถ่ายภาพนี้ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราลงอินเทอร์เน็ตเราอาจจะไม่ต้องถ่ายภาพขนาดใหญ่ก็ได้ เราก็ย่อให้เหลือสัก 1024 720 เอานะ ตรงนี้ 720 แล้วกัน เนี่ยครับ 100% เนี่ยเราก็จะได้ภาพนี้ละ เอาไปลงอินเทอร์เน็ต ว่าเราถ่ายภาพนี้อะไรอย่างเงี้ย เอาไปโชว์หรือเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็จะเป็นการ crop ภาพที่มันน่าสนใจกว่าการที่เราจะส่งภาพแบบนี้ไปเต็มๆ เพราะว่า ภาพแบบนี้ถ้าเราไม่ crop เลยอะครับ มันจะรกไปหมด เพราะว่ามันมีทั้ง ไอ้ที่ดักปลา ทั้ง ผืนทรายตรงด้านบน ผืนทรายด้านขวา ด้านซ้าย ด้านล่างที่เยอะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่นี้ก็จะเห็นว่า ภาพนี้มันก็จะมีความเด่นชัดคือมันมีรอยล้อของรถนะ แสดงว่าน้ำมันตื้นมาก เพราะมันถึงมีรอยล้อรถมาล้าง มาเอารถมาล้างอะไรได้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้เรา ภาพมันก็จะเล่าเรื่องราวได้ชัดเจนมากขึ้นประมาณนี้ครับ โอเค คร่าวๆวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม คือมาแนะนำเพื่อนๆสอนเกี่ยวกับวิธีการจัดองค์ประกอบภาพว่ามันสำคัญยังไง ถ้าเราถ่ายภาพสินค้าครับ สินค้าเราต้องเด่น อย่างอื่นควรจะเป็นแค่องค์ประกอบเสริมแค่นั้น ในกรณีของการถ่ายภาพสินค้านะครับ อันดับแรกก็คือสินค้าเราอะมันต้องเด่น อย่างเงี้ยครับ มันต้องเด่น เด่นขึ้นมาเลย อย่างอื่นๆก็เป็นแค่องค์ประกอบเสริม แล้วก็เวลาทำไมเราถึงต้องครอปภาพ เพราะว่าถ้าเราไม่ครอปอะครับ ภาพมันก็จะรกไปหมด อย่างเช่นภาพนี้มันก็จะรก นี่คือบทสรุปนะครับ มันก็จะรกไปหมด เราก็ใจจริงเราอยากจะให้พระเอกของเราเด่นมากกว่านี้ เราถึงต้องครอปภาพ แล้วถามว่าการครอปภาพอะ มันสูญเสียรายละเอียดไหม ถ้าเราถ่ายมาที่ความละเอียดสูงมากๆอะครับ การครอปภาพเพื่อเอามาใช้งานบนอินเทอร์เน็ต หรือเอามาปริ้นไฟล์อะไรที่ไม่ใหญ่มากเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้สูญเสียรายละเอียดมาก มันก็ยังคมชัดอยู่ 1,000,000% ครับ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นคือถ้ากล้องของใครมีความละเอียดพิกเซลสูงอย่างเงี้ยครับ มันก็จะช่วยได้ เวลาเราเอามา อัดมาพิมพ์มาอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ยังไม่สูญเสียรายละเอียดต่างๆ มันก็จะมีความคมชัดสูงประมาณนั้นครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆของช่อง AiSarn ด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนๆจะนำมาทำให้คนอื่นๆเห็นคลิปผมได้มากขึ้นด้วย วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาภาพนี้ลงใน Facebook ของผม ต่อนะครับ ว่า ผมไปถ่ายภาพ แม่น้ำยมที่น้ำแห้ง น้ำแห้งมาอย่างเงี้ยครับ แม่น้ำยมในทุกๆปีเวลาหน้าร้อน น้ำจะแห้งมากๆ สุดท้ายแล้วคนก็จะไปหาปลา คนก็จะไปเล่นน้ำ เด็กๆเล่นน้ำในแม่น้ำยมได้ เพราะน้ำมันตื้นมากๆ สามารถนอนแช่นอนอะไรได้ประมาณนี้ครับ เพราะเราไม่มีเขื่อนไม่มีอะไร โอเคครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับทุกๆคน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ